ไอสัตว์ มึงเคยคิดไหม ถ้าทุกประเทศในเอเชียแม่งเปิดศึกใส่กันแบบ Battle Royale จนเหลือแค่ประเทศเดียวจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนว่าประเทศแรกที่จะเปิดก่อนเลยคือจีน แม่งไม่รอใครยิงก่อนเหมือนเดิม บุกยึดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในไม่กี่วันไทยลาวเวียดนามกัมพูชาหายเรียบ ส่วนรัสเซียก็ไม่รอช้า บุกยึดมองโกเลียแบบชิวๆแล้วพุ่งเข้าชนคาซัคสถานต่อ ถึงคาซักจะแข็งหน่อยแต่สุดท้ายก็โดนกินเรียบอยู่ดี ฝั่งเกาหลีเหนือกับใต้ก็เปิดศึกกันเองไม่มีใครช่วย สุดท้ายทีมพี่คิมจองอึนแม่งก็อึดกว่าชนะไปเฉย ส่วนอินเดียก็บุกทางตะวันตกเข้าชนอิหร่าน ถึงอิหร่านจะแข็งแกร่งแต่สุดท้ายก็น่าจะร่วงให้กองทัพอบัง ตุรกีก็อีกตัวโหดจากพันธมิตรนาโต การครองตะวันออกกลางไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่พอเจออบังที่ติดนิวเคลียร์เคลือบผงมาซาล่าเข้าไป อ้าว จอด ถือปืนสั่นเลย ฝั่งเหนือเกาหลีเหนือที่เพิ่งชนะแม่งเดินหน้าต่อยึดแดนเฮนไตญี่ปุ่น ต่อด้วยฟิลิปปินส์ได้แบบโคตรโหด แต่โชคร้าย จีนแม่งไม่ปล่อยไว้ โดดมาซัดซ้ำอีกที เกาหลีเหนือเลยดับอนาถพอจีนสู้กับเกาหลีเหนือจนบอบช้ำ รัสเซียก็ฉวยโอกาสบุกจีนตอนอ่อนแรง แล้วจีนแม่งก็พัง เหลือสุดท้าย อินเดีย versus รัสเซีย ถึงอินเดียจะมีทหารเยอะกว่า แต่แม่งอุปกรณ์กากกว่าเยอะ สุดท้ายเลยโดนรัสเซียตบดิ้นไม่เหลือ และผู้ชนะสงครามเอเชียก็คือรัสเซีย แล้วมึงคิดว่าถ้าศึกนี้เกิดจริง ใครจะอยู่รอดคนสุดท้าย คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เลย